ข้อ 11.1 นะครับ โจทย์บอกว่าให้สมการคลื่นมา y เท่ากับ 0.2 sin 0.4 พาย คูณด้วย 60t ลบ x นั้นก็คือถ้าเราพิจารณาจากสมการทั่วไปของสมการคลื่น ก็คือ y เป็นฟังก์ชันของตำแหน่ง x และเวลา t ในรูปของ a sin โอเมก้า t ลบ kx นะครับ เมื่อ a คือ amplitude ของคลื่นนะครับ โอเมก้าคือความถี่เชิงมุม ซึ่งโอเมก้าก็จะมีค่าเท่ากับ 2 พายส่วน t หรือ 2 พาย f ด้วย k เนี่ยเรียกว่าเลขคลื่นนะครับ หรือภาษาอังกฤษคือ wave number มีค่าเท่ากับ 2 พายส่วนด้วยแลมดา เมื่อแลมดาคือความยาวคลื่น และความเร็วคลื่นนะครับ ใช้ตัวแปร c หรือ v เนี่ยจะมีค่าเท่ากับโอเมก้าส่วน k ถ้าเราพิจารณาจากสมการตรงนี้โอเมก้าก็คือ2 พาย f k ก็คือ2 พายส่วนด้วยแลมดา นั้นเราจะได้ว่าโอเมก้า c เท่ากับ f แลมดา หรือว่าง่ายๆความเร็ว ก็มีค่าเท่ากับความถี่คูณกับความยาวคลื่นนะครับ นั่นเอง นั้นจากข้อมูลที่โจทย์ให้ในข้อนี้ y เท่ากับ 0.2 sin คูณ 0.4 พายคูณด้วย 60 t ลบ x เราก็จะได้ว่า amplitude ของคลื่นนี้มีค่าเท่ากับ 0.2 เมตร ความถี่เชิงมุมมีค่าเท่ากับ 0.4 พายคูณ 60 หรือเท่ากับ 24 พาย เลขคลื่น k มีค่าเท่ากับ 0.4 พายนะครับ ความยาวคลื่นก็คำนวณได้จากเลขคลื่นนะครับ K เท่ากับ2พายส่วนแลมดาเท่ากับ 0.4 k ดังนั้นแลมดาเท่ากับ2พายส่วน k ก็มีค่าเท่ากับ 5 เมตร ส่วนอัตราเร็วนะครับ ก็คำนวณจากโอเมก้าส่วน k ก็มีค่าเท่ากับ 24 พายส่วน 0.4 พาย ได้เท่ากับความเร็วคือ 60 เมตรต่อวินาที ข้ององูถามหาความถี่ แล้วก็คำนวณได้จากความถี่เชิงมุมโอเมก้าเท่ากับ2พาย f ดังนั้น f ก็จะมีค่าเท่ากับ 2.4 พายหาร2พายเท่ากับ 12 เฮิรตซ์ข้อจอจานถามหาการกระจัดเมื่อ x เท่ากับ 5.5 เมตร และ t เท่ากับ 0.02 วินาที ก็เราก็แทนค่า x และ t ลงไปในสมการของสมการคลื่นนะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับ 0.2 ไซน์ 2.4 พายคูณ 0.02 ลบ 0.4 พายคูณ 5.5 ทั้งหมดตรงนี้เรากดเครื่องคิดเลขนะหาค่าไซน์ข้างในออกมา แล้วมาคูณกับ 0.2 เราได้คำตอบมาคือ y มีค่าเท่ากับ 0.15